สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องความลับระดับพระเจ้ามาพบกับผมอีกแล้วการเล่น Minecraft EP 131 นะครับผม EP นี้เราจะมาสร้างหมู่บ้านริมน้ำหรือ AK สร้างบ้านสามหลังที่เป็นริมน้ำหรือ AKA หมู่บ้านริมน้ำ101 ในอนาคตของเราที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้หรือเปล่าไม่รู้ ก็คิดว่าน่าจะเกิดขึ้นได้ ถ้าผมว่างพอและมีไม้พออ่ะนะ เราขอตรงนี้ก่อน เราเขียนผิดนะเนี่ย เราจะต้องเขียนว่าหมู่บ้านริมน้ำ0101 เริ่มด้วยการหาหินก่อนเลย เพื่อที่จะเอาหินนั้นไปก่อสร้างสิ่งที่เรียกว่ากำแพงหลังคาไม่ใช่กำแพง หมู่บ้านริมน้ำจะมีกำแพงไปไหมทำไม เดี๋ยวเราเคลียร์ของก่อน เอาของประมาณนี้โอเค เอาไว้สำหรับการที่เราจะเอานั่นแหละ เอาหินเข้าใส่ตัวเรา ครบจำนวนไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับหิน แล้วก็ขึ้นไปชึบช่วงนี้เสียงผมอาจจะดูเพลียๆนิดหนึ่งพอดีว่าผมนั้นเรียนเสร็จปุ๊บกลับบ้านมาออกกำลังกาย แล้วก็มาอัดคลิปเลย ให้คนดูสุดที่รักของผมนั้นได้ดูคลิป ไม่ใช่อะไรหรอกคือว่ามันต้องทำทุกวันอยู่แล้วนะ ผมก็เลยทำให้ดู นั่นแหละ ถึงแม้ว่าบางวันผมจะบิด เพราะผมบิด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 เราเล่น วันนี้ไม่บิดหรอก ถ้าผมบิดแล้วคุณจะดูคลิปนี้ได้ไงล่ะ เราจะต้องเริ่มก่อสร้างสิ่งที่เรียกว่าทางเดินก่อน เพราะว่าหมู่บ้านริมน้ำขึ้นชื่อว่าหมู่บ้านริมน้ำมันก็ต้องมีทางเดิน เพราะว่ามันก็นั่นแหละ มันก็ต้องมีทางเดินไหม แล้วคุณจะว่ายน้ำเดินไปหาเพื่อนว่ายน้ำไปหาเพื่อนบ้านคุณแล้วแบบคุณเป็นโตโน่ปีโป้โยโย่อะเนี่ยเรากดสร้างแบบง่ายๆอย่างนี้เลย เพื่อที่จะให้มันออกมาสวยงามพระราม8จริงๆบอกตามตรงนะไอ้สิ่งนี้แบบไอ้หมู่บ้านริมน้ำเป็นสิ่งที่เปลืองไม้มากเลย แต่มองไกลๆก็ดูค่อนข้างโอเคนะ ผมไม่แน่ใจหรือเปล่าคุณต้องรอดูจบคลิปอะว่ามันจะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอต่อตรงนี้ก่อน พอดีว่าช่วงที่ผมลงไปต่อเงี้ยมันจะเกิดอุปสรรคเยอะมากเลย เช่นไอ้กระดูกตัวเนี้ยไอ้กระดูกแบบ skeleton ล้านปีตัวเนี้ยแบบ มันชอบเอาอะไรไม่รู้มายิงตูดเราเนี่ย แล้วเนี่ยไอ้ตัวดาวเนี่ยไอ้ดาวเนี่ยไอ้บาวนี่ดาวนี่อะไรเนี่ย ชอบมาสะกิดเราตอนเราทำสิ่งนู้นสิ่งนี้อยู่ใต้น้ำเนี่ย มันเอาญาติมันลงมาแล้ว โอ้ยเห็นไอ้ตัวขาวๆเมื่อกี้ป่ะคุณผู้ชม นั่นแหละญาติมัน เป็นญาติฝ่ายบกมัน ผมหลังจากที่ผมเคลียร์มาเสร็จแล้ว ผมก็ได้ trident มาด้วย จริงๆมันไม่ได้ถือ trident หรอกแต่มันมีตัวหนึ่งมาตี ผมก็เลยฆ่าตัวที่มันมาตี แล้วไอ้ตัวที่มาตีพอดีมี trident พอดี นี่คือโครงสร้างบ้านของเราอะนะครับ ซึ่งเป็นบ้านหลังเดียวและหลังแรกของที่นี่ เพราะว่าส่วนที่เหลือมันจะเป็น ไม่รู้ว่าอันถัดไปที่สร้างต่อจากอันนี้มันเรียกว่าบ้านได้ไหม แต่เราจะต้องเริ่มทำหลังคากันก่อนเลย ซึ่งบ้านนี้เป็นบ้านที่ไม่มีเตียง เพราะว่าลืมสร้างเตียง นั่นแหละ โอเค แล้วเราก็ได้เวลาก่อสร้างแล้ว ก่อสร้างง่ายๆตามฉบับที่ผมทำไว้ทุกครั้งทุกครั้งไป มันเรียกว่าบ้านฉบับโมเดิร์นหนึ่งตก แต่ไม่เป็นไร ต่อใหม่ได้ อึ๊บต่อใหม่ต่อตรงนี้ต่อตรงนี้ตรงนี้ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ อึ๊บเสร็จแล้วแล้วต่อมาเราก็จะเริ่มก่อสร้างตรงนี้กันเลยดีกว่า นะครับผม เราจะอันนี้คือผมจะเตรียมทรัพยากรในการสร้างไอ้แบบตกแต่งบ้านอีกที่หนึ่งนะ ซึ่งตอนแรกผมลืมไปแล้วว่าตรงเนี้ยมันเป็นส่วนที่ตกแต่งไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ดูผลคะแนนพลิกล็อกนะคุณผู้ชมนะ นี่คือหลังจากที่คิดว่าตัวเองตกแต่งเสร็จแล้วอ่ะเมื่อกี้เห็นหีบ เฮ้ยหีบอะไรอ้าว อีโมชาโนตาเน็ตโอเคเลยเหมือนเราต้องย้ายเฟอร์นิเจอร์ชุดใหม่กลับไปที่อื่นแล้ว เราต้องเริ่มด้วยการเก็บของที่ไม่จำเป็นเข้าไปสู่สิ่งที่เรียกว่าหีบของบ้านหลังนี้แล้วเราก็จะเอาสิ่งที่ไม่จำเป็น ที่เหลือพวกนี้เอาไปไว้ในบ้านหลังอื่นที่ผมจะสร้างหลังจากนี้ซึ่งผมอาจจะไม่ได้สร้างให้คุณดูแต่นี่คือบ้านหลังที่สอง มันไม่เชิงบ้านด้วยซ้ำมันเหมือนเป็นสถานที่สำหรับการตกปลาสำหรับหมู่บ้านตกปลาก็ผมมีแผนว่าจะสร้างที่นี่เป็นหมู่บ้าน101ของการตกปลาอยู่แล้วอ่ะเพราะอย่างนั้นไม่เป็นหมู่บ้านริมน้ำอ่ะซึ่งเพราะอย่างนั้นมันต้องเกี่ยวกับการตกปลาขึ้นเล็กน้อยๆอ่ะนะก็นั่นแหละ พอเกี่ยวกับการตกปลาเราก็ต้องมีอะไรแบบนี้อ่ะนะ สำหรับ EP นี้เราจะไม่ได้สร้างเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่แต่มันจะเป็นแบบ อารมณ์เหมือนแบบ คนเริ่มก่อตั้งแบบเริ่มก่อตั้งหมู่บ้านอ่ะ ดูสวยดีนะ แล้วหมู่บ้านนี้น่าจะได้พัฒนาอีกทีอีกระยะใหญ่ หรือไม่ถ้าคนดูเรียกร้องที่เขาอาจจะไม่ร้องเรียกอยู่แล้วเรียกร้องอยู่แล้วก็ นั่นแหละ ว่างๆเดี๋ยวทำเลยไอหมู่บ้านตรงเนี้ย รอขัดหูขัดตามากๆก่อนแบบโอ้ยทำไมมันเล็กจังวะอะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยมาขยายเป็นอาณาจักร ถ้าว่างแล้วก็มีไม้เยอะแต่ตรงนี้เสร็จแล้วโอเคตรงนี้มีบ้านตรงนี้มีตรงเราจะสร้างลานกว้างขึ้นเลยไม่ได้เอาไว้วิ่งเล่นเหมือนในเรื่องของโดราเอมอนแต่ว่าเราเอาไว้สร้างรูปปั้น อันยิ่งใหญ่ที่ผมจะมโนและมั่วขึ้นมาเองคุณอยากรู้ว่ารูปปั้นที่มโนและมั่วขึ้นมาเองมันเป็นยังไงคอยดูผมนะนี่คือด้วมสดแล้วเนี่ยรูปปั้น AKA 101 คิดขึ้นมาเองแบบสดๆไม่มีใครพาสบถอะไรทั้งนั้น บอกตามตรงเลยตอนคิดขึ้นมาเนี่ยผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมจะเอารูปปั้นเป็นยังไงแล้วตอนนี้ก็กำลังสร้างซึ่งลานกว้างตรงนี้นี่คือผม ขอเล่าแล้วกันนะครับว่าผมได้รับแรงบันดาลใจมาจาก อะไรอะ ผมได้รับแรงบันดาลใจมาจาก โต้รุ่งณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์บ้านเกิดผมเอง โอเคถือว่าคนดูก็รู้ไปด้วยแล้วกันว่าผมเกิดที่ไหน ซึ่งมันเป็นลานกว้างที่เอาไว้ละที่มันจะมีร้านขายของอยู่รอบๆและจะมีหอนาฬิกาอยู่ซึ่งผมไม่สามารถสร้างหอนาฬิกาได้เพราะว่ามันสวยเกินไป ไม่ใช่อะไรหรอกขี้เกียจสร้างแล้วมันก็สร้างไม่เป็นด้วย ถ้าสร้างเดี๋ยวต้องไปเปิด YouTube ดูอีกเดี๋ยวเราค่อยมาสร้างวันหลังอัปเกรดจากรูปปั้นคนยืนกำอะไรอยู่ก็ไม่รู้นอนหลับไม่ได้ ได้เวลาแล้วที่เราจะเปลี่ยนเตียงลงมาข้างล่าง อารมณ์เหมือนเตียงผ้าปูอ่ะแบบว่าแบบพับอยู่แล้วเราก็ต้องแปเตียงมันออกมาแล้วก็นอนแล้วก็พับเก็บอะไรเงี้ย แม่ผมขี้เกียจเก็บเตียงที่สุดใน3โลกเลย ชึบ โอเค ได้เวลาที่เราจะได้ไม่ได้เวลาที่เราจะตั้งร้านค้าแล้ว คือร้านค้ามันก็จะเป็นหลักการอย่างที่ผมพูดตอนนู้นแหละ ใครที่ไม่รู้ว่าโต้รุ่งคืออะไรก็คือ ร้านขายของที่ ถ้าไม่นับเป็นแบบภาษาไทยปกตินะถ้าภาษาไทยปกติก็คือการโต้รุ่งคือการที่เราทำบางสิ่งบางอย่างอย่างตั้งใจจนถึงเช้าแต่ว่าสำหรับบ้านผมที่เขามีตลาดโต้รุ่งกันก็คือ สิ่งที่ เอาไว้ค้าขายของ รอบๆกลางเมืองอะนะ นั่นแหละออกนอกโต้รุ่งมาก่อนตอนนี้เราจะมาสร้างต่อซึ่งโดยรวมก็ถือว่าโอเค KO กันเลยทีเดียว แม้สวยงามจริงๆแต่ไม่สวยเท่าไอ้สองหลังข้างบนนู้นหรอก แต่ว่าไอ้พวกนี้ก็ถือว่าโอเค เหมือนแบบเป็นชุมชนคนรวยคนจนที่อยู่ด้วยกันโคตรเหลื่อมล้ำอ่ะก็ขอบคุณนะครับผมที่รับชมคลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปถัดๆไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับ